ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะแนนก็ขออนุญาตนะคะ มาเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อนุญาตให้เปิดเผย 100% เต็มเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีการบิดเบือนคำพูดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารในวันนี้นะคะ มี The Healers นะคะ แล้วก็ Eight of Swords เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะสื่อสารกับทุกคนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันเกิดการเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะคุณไม่สามารถที่จะเยียวยารักษาสภาวะจิตใจ และสภาวะจิตวิญญาณของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่ค่ะ ที่คุณเจอเรื่องราวร้ายๆหรือเรื่องราวแย่ๆแล้วคุณเก็บมา เป็นปมของคุณที่คุณยังไม่ได้แก้ไขตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนะคะ เมื่อมีความรักหรือมีความสัมพันธ์ หรือว่ามีการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะเป็นในรูปแบบของการที่ คุณกลัวว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนในอดีต คุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้รับความรัก คุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้รับการยกย่องหรือว่า ความน่าเชื่อถือ จากคนของคุณนะคะ จากทุกๆความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงครอบครัวพ่อแม่นะคะ แฟนสามีภรรยา คนคุยนะคะ หรือว่า partner หุ้นส่วน เนาะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะในจุดๆนี้นะคะ การที่คุณจะทำงานหรืออยู่ร่วมกับคนคนนี้ได้นะคะ หรือจะทำให้ชีวิตของคุณไปต่อได้อะ คือคุณต้องรักษาสภาวะจิตวิญญาณและสภาวะจิตใจของคุณ ก่อนนะคะ ออกมาจากสภาวะเดิมของคุณก่อน ในตอนนี้อะค่ะ สภาวะของพลังงานของคุณที่คุณส่งขึ้นไปอะค่ะ เป็นการที่แบบจมอยู่กับปัญหา ไม่ว่าคุณจะมองว่าตอนนี้ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วอะ แต่ในใจลึกๆอะค่ะ พลังงานของคุณที่มันยังซ่อนเร้นที่มันยังทำให้คุณไปต่อไม่ได้อะ ก็คือการที่คุณยังยึดติด กับจุดจุดนั้นอยู่นะคะ การที่คุณยังยึดติดอยู่กับ ความทุกข์กายทุกข์ใจความเสียใจหรือว่าความเจ็บปวดจากคำพูดความคิดที่ คนรอบข้างของคุณทำร้ายคุณ หรือที่คุณรู้สึกว่าแบบมันเป็นการทำร้ายคุณทั้งๆที่ คนคนนั้นน่ะอาจจะเจตนาหรือไม่เจตนาตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่อะมันเป็นเหมือนภาพจำอะค่ะ มันเป็นภาพจำที่คุณจำเป็นที่จะต้องรักษาก่อน ในกรณีนี้นะคะ ในเรื่องของความรักอะมันเป็นภาพจำที่แบบคุณรู้สึกไม่ได้รับความรักเลยตั้งแต่เด็ก คุณรู้สึกว่าแบบ ครอบครัวทะเลาะกันมาโดยตลอดอะครอบครัวมีปัญหานะคะ หรือว่าในแบบ คุณไม่มีปากไม่มีเสียงในครอบครัว ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะในตั้งแต่เด็กๆแล้วอะคุณไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีอะแล้วพอคุณมีความรักนะคะคุณก็กลัวที่จะมีความรักที่แบบ ที่เป็นเหมือนกับความรักที่คุณได้รับอะความรักของคุณในบางทีอะมันเหมือนกับคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ไม่ให้ถูก ละเลยหรือไม่ให้ถูกเมินอะนั่นเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณยอม อยู่ในสภาวะแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นสภาวะของการถูกกดขี่ข่มเหงหรือสภาวะของการที่แบบ ไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะให้จนเจ็บปวดอะมันไม่ใช่เพราะว่าคุณรู้สึกว่า ต้องการที่จะให้โดยที่ไม่คาดหวังอะไรแต่มันเป็นเพราะว่าคุณเจ็บปวดกับสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับมันกับมันมาก่อนแล้วคุณพยายามที่จะทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณได้รับมานะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่มันจะดีขึ้นได้อะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องรู้ก่อนว่า pain point ของคุณจริงๆอะมันอยู่ตรงไหน นะคะแล้วคุณก็ควรที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับในจุดนั้นแล้วก็เมตตาค่ะอย่างน้อยที่สุดอะค่ะไม่ว่าคุณจะเติบโตมาในลักษณะไหนหรือรูปแบบไหนก็ตามแต่ คุณถูกรักนะคะโดยตัวเอง นะโดยตัวเองอะคือคนที่ไม่เคยทิ้งคุณมาเลยอะ ก็คือตัวของคุณเองค่ะไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหนหรือไม่ดียังไง เขาก็ยังอยู่กับคุณอะนะ ร่างกายกับจิตวิญญาณของคุณคนละส่วนกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะมันไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่งนะคะฉะนั้นแล้วอะคุณคือคนที่เหมือนคนสองคนต้องมาทำงานร่วมกันอะ ฉะนั้นแล้วคนที่รักคุณมากที่สุดและรู้จักตัวคุณมากที่สุดคือตัวคุณเองนะคะลองหันกลับไปคุยกับตัวของคุณเอง นะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรเป็นไปได้ยังไงหรือว่าคุณจำเป็นหรือต้องทำยังไงคุณถึงจะสามารถหลุดพ้นออกจากสภาวะตัวนี้ได้ นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะเตือนนะคะว่า อย่าเอาอดีตมาตัดสินอนาคตหรือปัจจุบันของตัวเองถึงแม้ว่าคุณจะพบเจอกับคนที่ไม่ดีมาก่อนนะคะคุณก็อาจจะสามารถที่จะเจอกับคน ที่ดีกับคุณได้ถ้าคุณสามารถที่จะเยียวยาสภาวะจิตใจของคุณได้ นะเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองว่าคุณสามารถที่จะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างหรือสิ่งที่คุณพบเจอหรือคุณที่คุณพบเจอได้ ไม่ว่าเขาจะมาในสภาวะไหนคุณสามารถจัดการได้ นะคะการทำงานของคุณก็จะดีขึ้นสภาวะการใช้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนะคะอย่าจมอยู่กับอดีต มูฟออน ค่ะออกมาจากจุดๆนั้นได้แล้วนะคะการ มูฟออน ในที่นี้คือให้คุณได้รู้แล้วก็เข้าใจว่าที่ผ่านมามันเกิดจากอะไรมันเป็นมายังไงคุณรู้สึกยังไงมันส่งผลยังไงนะคะแล้วเหตุการณ์เหล่านี้ นะคะอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นก็อย่าทำสิ่งสิ่งนั้นกับผู้อื่นนะคะและอะไรที่มันดีและอะไรที่คุณคิดว่ามันสมควรที่จะเกิดขึ้นน่ะ คุณก็ ทำในสิ่งสิ่งนั้นให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นแล้วก็เข้าใจนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดจาก ตัวคุณคนเดียวอะนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณล็อกตัวเองหรือจมอยู่กับที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณนะคะเป็นคนที่คุณสมควรที่จะเป็นนะคะให้คุณได้รู้ว่าอะไรสมควรที่จะทำหรืออะไรที่ไม่สมควรที่จะทำผ่านชีวิตของคุณนะคะเพราะมันไม่มีอะไรสอนคุณได้เท่ากับตัวของคุณเองเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ทุกๆ thanks นะคะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถกดติดตามได้เลยนะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย